จังหวัดลพบุรีจัดประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานจังหวัดลพบุรีครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด อัยการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมทานตะวันชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดลพบุรี สำหรับการประชุมครั้งนี้ มีการแนะนำข้าราชการที่ได้รับการแต่งตั้ง และมีการรายงานผลการดำเนินงานติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดลพบุรีได้แก่ ภารกิจด้านสังคม ภารกิจองค์กรอิสระ ภารกิจด้านความมั่นคง และภารกิจด้านเศรษฐกิจ ทั้งนี้ก่อนการประชุมได้มีพิธีมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลผู้กระทำความดีจำนวนหนึ่งรายของสำนักงานจังหวัดลพบุรี พิธีมอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติให้แก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นจำนวนหกราย และมอบใบประกาศมาตรฐานส้วมสาธารณะของสำนักงานที่ดินจังหวัดลพบุรีจำนวนห้าแห่งของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีครับ